คุณผู้ชมคะเกิดเหตุนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจำนวน สิบหก คนนะคะ ติดอยู่ในลิฟต์นานนับชั่วโมงค่ะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระดมกำลังเครื่องมือเข้าช่วยเหลือสุดท้ายช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ว่าพบว่ามี สอง คนที่มีอาการอ่อนเพลียนะคะ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์นเรนทรโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ ได้รับแจ้งจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บอกว่ามีนักศึกษาจำนวนมากกว่า สิบ คน ติดอยู่ภายในลิฟต์ ซึ่งอยู่ในอาคารเรียนคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หลังจากได้รับแจ้งนะคะ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลรัศดา เพื่อเข้าตรวจสอบและให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ทั้งนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณชั้น สี่ ของอาคารดังกล่าว ไปพบอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น โดยมีการใช้พัดลมเป่าเข้าไปในลิฟต์ และติดต่อกับนักศึกษาเพื่อขอทราบสถานการณ์เป็นระยะระยะ ภายหลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิเดินทางมาถึงก็ได้มีการเร่งประเมินสถานการณ์ และหาวิธีการช่วยเหลือก่อนจะได้ข้อสรุปนะคะโดยให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิทำการตัดถ่างบานประตูให้เกิดเป็นช่องว่าง เพื่อนำตัวนักศึกษาด้านในออกมา ซึ่งใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ ก็สามารถตัดถ่างและนำนักศึกษาออกมาได้สำเร็จ นับจำนวนนักศึกษาทั้งหมด สิบหก คนค่ะ แบ่งเป็นหญิง สิบ คนแล้วก็ชาย หก คน ส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการอ่อนเพลีย เพราะว่าติดอยู่ในลิฟต์ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ก็คือประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีนะคะ
อืม
และในจำนวนผู้ประสบเหตุถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล สอง คน ส่วนที่เหลือพักรอดูจนปลอดภัย ต่างแยกย้ายกันกลับที่พัก ระหว่างนั้นนายณรงค์วุ่นซิ้วเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ซึ่งทราบเรื่องก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจกับน้องๆนักศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ จากการสอบถามนักศึกษาหนึ่งในผู้ประสบเหตุ ซึ่งเป็นน้องนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยเสร็จจากการทำข้อสอบกลางภาควันแรก แล้วก็มีการแยกย้ายกันกลับโดยขึ้นลิฟต์จากชั้นห้า เพื่อที่จะลงไปชั้นหนึ่ง แต่เมื่อมาถึงบริเวณชั้นสี่ ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนลิฟต์กระตุก ก่อนจะหยุดนิ่ง โดยคนที่อยู่ภายในลิฟต์ได้โทรศัพท์แจ้งเพื่อนที่อยู่ด้านนอกให้ทราบ และแจ้งทางมหาวิทยาลัย เพื่อให้หาทางช่วยเหลือนะคะ ก่อนที่จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เข้าทำการช่วยเหลือได้สำเร็จค่ะ
ครับ นี่นะครับ ติดอยู่ในลิฟต์ช่วงบ่าย น่าจะเขาเรียกว่าหลังสอบเสร็จ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ บ่ายโมงยี่สิบไปจนถึงบ่ายส สี่สิบ นาที ชั่วโมงกว่าๆนะครับคุณผู้ชมน่าจะสักประมาณชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีได้
อืม
โอ้โห เกือบชั่วโมงครึ่งนะ ติดอยู่ในลิฟต์รวมกันทั้งหมดเนี่ยสักประมาณ สิบหก คนได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ในการตัดถ่างลิฟต์ดังกล่าวเนี่ยประมาณเพียงแค่ ห้านาที
ใช
แต่ว่าระยะเวลาที่อยู่ในนั้นเนี่ยชั่วโมงกว่าๆอย่างที่บอกโอ้โห
่
ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ ไม่มีอากาศที่จะหายใจ
ค่ะ
คนก็แน่นด้วย แล้วก็อยู่ในลิฟต์ที่พื้นที่มันไม่ได้แบบกว้างอะไรมากนัก
ถูกต้อง
อ่าคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนักเรียนคนอื่นๆเนี่ยก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่ด้วยการเปิดพัดลมเพื่อที่จะนะครับเขาเรียกว่าระบายอากาศด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะคลายความร้อนด้วยนะครับแล้วก็อาจจะให้มีอากาศเนี่ยหายใจมากยิ่งขึ้นระหว่างที่ติดอยู่ในลิฟต์นั่นเองครับ
อา อืม คือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าเข้าไปได้ยังไง สิบหก คน แต่ว่าดูจากขนาดลิฟต์แล้วเนี่ยเป็นลิฟต์ขนาดใหญ่นะคะ
อืม
คือต้องบอกว่าหลายพื้นที่เนี่ยลิฟต์เนี่ยมีหลายขนาดด้วยนะคะ บางพื้นที่บางอาคารอาจจะเป็นลิฟต์ขนาดเล็กที่เข้าไปได้ไม่เกินจำนวน สิบ คน บางที่ก็อาจจะได้ถึง สิบห้า คน ยี่สิบ คนก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็จำนวนปริมาณความจุของลิฟต์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นอาคารเรียนนะคะ ก็คือต้องบอกว่าจุค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คือแต่เวลาลิฟต์ติดอยู่ด้านในเนี่ยบางทีมันไม่มีอากาศหายใจไงคุณอั้นและคุณผู้ชมคะ
ครับ
มันทำให้น้องๆเนี่ยสองรายที่มีอาการเป็นลมไปหรือว่าหมดสติเนี่ยก็คือต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่ามีอาการอ่อนเพลียนั่นเอง เนื่องจากว่าอากาศหายใจในนั้นมันก็ไม่ค่อยมี แล้วมันก็ไม่ถ่ายเทด้วยชั่วโมงกว่าๆ คืออยู่ทั้งหมด สิบหก คนนะ จะเอาอากาศที่ไหนในการหายใจนะ ก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามีอาการอ่อนเพลียเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ แต่ว่า สอง คนที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทั้ง สิบหก คนเนี่ยปลอดภัยแล้วสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อย่างลิฟต์เนี่ยนะครับสมมุตินะฮะจุได้ที่น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหารน้ำหนักของแต่ละคนสมมุติเฉลี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกสิบ กิโลกรัมต่อคน
อืม
นะครับ หนึ่งพัน ความจุเนี่ยนะฮะ หนึ่งพัน กิโลกรัม ก็จะสามารถจุได้ประมาณ สิบหก คนเศษๆ
อ่า
อันนี้อยู่ที่น้ำหนัก หกสิบ โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผู้หญิงก็น่าจะเบากว่าผู้ชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อาจจะน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าๆ ส่วนผู้ชายก็ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ว่ากันไป
อืม
ก็ถัวเฉลี่ยกันนะครับ ก็แล้วแต่ลิฟต์นะครับว่าจะสามารถจุน้ำหนักอยู่ที่กี่กิโลกรัมสำหรับทั้งหมดนั่นเองครับ